นมัสการหลวงตาค่ะ โยมเพิ่งมาฟังหลวงตาเป็นครั้งแรกนะคะ อยากจะถามว่า ถ้า ตัวรู้ ในขันธ์ห้ากับตัวรู้ตามธรรมชาติจริงๆแล้วมันทำงานร่วมกัน แต่ว่าเราไม่ได้เอาออกมาใช้ใช่ไหมคะไม่เอาตัวธาตุรู้จะเป็นธรรมชาติออกมาใช้หรือใช้ไม่เป็นใช่ไหมคะหลวงตา
เดี๋ยว คือชื่อมันเหมือนกันนะวิญญาณนะวิญญาณภาษาบาลีมันเหมือนกันคือแปลว่ารู้ เหมือนกันเลยชื่อมันเหมือนกันว่าวิญญาณ แต่วิญญาณที่มาเกิดเนี่ย ก็เรียกว่าวิญญาณ แต่ตอนมาเกิดเขาก็เลยใส่ชื่อว่าปฏิสนธิวิญญาณ แต่พอมา ปฏิสนธิวิญญาณเสร็จก็มาผสมกับสเปิร์มของพ่อกับไข่ของแม่แล้วซากพืชซากสัตว์ แล้วก็ ดินกินดินกินน้ำกินลมกินไฟเข้าไปเนี่ยผสมเสร็จก็เพิ่มขึ้นก็กลายเป็นเลือดพองขึ้นพองขึ้นจนกระทั่งมี เป็นนามรูปคือมีชีวิตจิตใจขึ้นมามีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาก็เรียกว่าขันธ์ห้า มีขันธ์ห้าขึ้นมา มีตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเรียกว่าอายตนะภายใน ไอ้ขันธ์ห้าก็เรียกว่ารูปร่างกายเวทนาคือ ความรู้สึกที่มัน <coughs> สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์
ค่ะ
เป็นกลางๆ หรือเรียกอทุกขมสุขเวทนา แล้วก็สัญญาจำได้ไหมรู้สังขารก็คือคิดปรุงปรุงคิดและวิญญาณก็คือวิญญาณในวิญญาณในขันธ์ที่ห้าก็คือ วิญญาณทำหน้าที่รู้ รูปโดยอาศัยผ่านตารู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัส รู้ธรรมอารมณ์เนี่ยผ่านประตูทั้งหกประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจ วิญญาณเนี่ยวิญญาณขันธ์เนี่ยทำหน้าที่รู้ตามทวาร
ค่ะ
วิญญาณขันธ์เนี่ยทำหน้าที่รู้ตามทวารแล้วก็ส่งต่อทำหน้าที่ส่งต่อเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์
ค่ะ
คือเวลาไปรู้รูปมาก็ต้องส่งต่อเวทนาถูกใจไม่ถูกใจหรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจถ้าถูกใจก็เป็นสุขไม่สุขสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนา ไม่ถึงขั้นถูกใจหรือไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา หรืออุเบกขาเวทนา แล้วก็ เหมือนกันเนี่ยไปรู้รูปวิญญาณเนี่ยไปรู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสแล้วก็รู้ธรรมอารมณ์ธรรมอารมณ์ก็คือเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ เรียกว่าธรรมอารมณ์ เวลาไปรู้แล้วก็จะต้องไม่ว่าจะรู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสหรือเรียกว่าโผฏฐัพพะแล้วก็ รู้ ธรรมอารมณ์ก็คือ ธรรมะคือธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งได้ก็คือจิตที่มีอาการปรุงแต่งได้ที่มีอาการปรุงแต่งได้ถูกรู้ได้ ทางประตูใจ ก็คือเวทนาสัญญาสังขาร อีกสามขันธ์ เรียกว่าธรรมอารมณ์ ทีนี้ พอวิญญาณไปรับรู้ทางประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณจะต้องเอามาถูกใจไม่ถูกใจ หรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจ แล้วก็เอามาส่งต่อสัญญาสังขารคือคิดปรุงปรุงคิด ว่าอะไรเป็นอะไร จำได้ไหมรู้แล้วก็คิดปรุงปรุงคิดว่าอะไรเป็นอะไรก็ต้องเอามาคิดคิดในไหนก็คิดในใจเรานี่แหละ ก็คิดอยู่ในใจเราไม่ได้ไปคิดไม่ได้ออกมาคิดนอกตัวเราหรอกเอามาคิดในใจ แต่ตามพิธรรมก็จะเรียกว่ารูปจิตเจตสิกนิพพาน รูปก็เรียกว่าร่างกายจิตก็คือวิญญาณขันธ์ จิตก็คือวิญญาณขันธ์นี่แหละ แล้วก็เจตสิกก็คือเวทนาสัญญาสังขารก็อีกสามขันธ์ ก็คือรูปจิตเจตสิกก็คือขันธ์ห้านั่นแหละแล้วก็นิพพานก็คือ พ้นจากขันธ์ห้า พ้นจากความยึดถือ เนี่ย ทีนี้ เมื่อมันเป็นแบบกระบวนการทำงานแบบเนี้ย วิญญาณขันธ์เนี่ย เขารู้อะไรก็จะต้องมาคิดปรุงปรุงคิดถูกใจไม่ถูกใจหรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจมาคิดปรุงปรุงคิดอยู่ในใจ เมื่อ เราปล่อยวางหมดเลย ปล่อยวางร่างกาย เมื่อกี้ที่บอกว่า ปล่อยวางร่างกายคือแค่รู้สักแต่ว่ารู้ร่างกาย ปล่อยวาง ร่างกายปล่อยวางตัวเราทั้งหมดอะร่างกายจิตใจคือเวทนาสัญญาปล่อยวางร่างกายคือเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ ปล่อยวางหมดเนี่ยคือแค่รู้สักแต่ว่ารู้ขันธ์ห้า แค่รู้สักแต่ว่ารู้ขันธ์ห้าไม่เข้าไปยึดถือขันธ์ห้าคือกายนั่งยังไง ก็รู้อยู่ว่ากายนั่งยังไงก็แค่รู้นี่เรียกว่าปล่อยวาง กายหายใจยังไงก็แค่รู้เรียกว่าปล่อยวาง ร่างกายจิตใจมีเวทนาอย่างไงก็แค่รู้เรียกว่าปล่อยวาง ร่างกายมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อย่างไงเรียกว่ารู้เรียกว่าแค่รู้ก็เรียกว่าปล่อยวางเรียกว่าปล่อยวางขันธ์ห้า ไอ้ที่ว่าแค่รู้ร่างกายแค่รู้ร่างกายเขาเรียกว่าวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุหรือวิญญาณที่มาเกิดนี่เนี่ย เรียกว่าวิญญาณธาตุ นั้นเวลาเราใช้เนี่ย ธรรมชาติเขาใช้ของเขาเองคือใช้ วิญญาณขันธ์ ไปรู้ตามทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์แล้วก็มีความเข้าใจอะไรกันได้ ก็คือใช้วิญญาณขันธ์ แต่ที่จะมาสักแต่ว่ารู้ร่างกายเราเนี่ยเพื่อความพ้นทุกข์รู้ร่างกายจิตใจรู้ขันธ์ห้าเนี่ยคือเพื่อความปล่อยวางขันธ์ห้า หน้าที่ของวิญญาณธาตุที่เป็นรู้เหมือนกันชื่อวิญญาณเหมือนกันกับหน้าที่ของวิญญาณขันธ์เนี่ยทำหน้าที่ต่างกัน หน้าที่ของวิญญาณขันธ์ทำหน้าที่รู้ตามทวาร แล้วเอามาส่งต่อเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ แต่หน้าที่ของวิญญาณธาตุเนี่ยมีหน้าที่รู้ละปล่อยวางขันธ์ห้า คือแค่รู้สักแต่ว่ารู้เป็นธรรมชาติที่ได้ทำหน้าที่แต่รู้อย่างเดียวรู้อะไรก็รู้เนี่ย ว่าขันธ์ห้าเนี่ยเขาคิดแอบคิดแอบนึกแอบตึกแอบตองแอบพยายามกระทำอะไรแอบพูดแอบกระทำอะไรในที่ลับที่แจ้งเขารู้หมดเลยเพราะว่ามันอยู่รวมกันอยู่ในร่างกายเรานี่แหละรวมอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ มันก็เลยรู้ขันธ์ห้าตลอดเลย แต่รู้ไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะวิญญาณธาตุเขาแค่รู้ แต่นี้ถ้าเราแค่รู้ขันธ์ห้ามันก็ต้องกับปล่อยวางขันธ์ห้าพอปล่อยวางขันธ์ห้ามันก็ไม่ยึดเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเรา ก็ไม่เอาตัวเราไปยึดอะไรให้เป็นทุกข์ไม่ใช่ว่าดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขอะไรแต่นี้วิญญาณขันธ์เนี่ย วิญญาณขันธ์ทำหน้าที่รู้ตามทวารเกิดจากการผสมพันธุ์กันของพ่อกับแม่แล้วก็เป็นมีวิญญาณธาตุที่มาเกิด นี่แต่วิญญาณขันธ์เนี่ยรู้ตามทวารทำหน้าที่รู้ตามตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ส่งต่อมาเวทนาสัญญาสังขารก็มาคิดปรุงคิดอยู่ในใจเรา ตอนนี้ถ้าเขาคิดเขาพูดเขาก็ทำอะไรล่ะสักแต่ว่ารู้ทุกคิด สักแต่ว่ารู้ทุกพูดสักแต่รู้ทุกการกระทำทุกกิริยาการแค่สักแต่ว่ารู้ร่างกายจิตใจเรานี่แหละแค่สักแต่ว่ารู้มันจะเป็นวิญญาณธาตุพอเป็นวิญญาณธาตุมันก็สิ้นยึดถือขันธ์ห้ามันก็เลยหายตัวไป แต่พอถ้าเราไปยึดถืออยู่ยังไม่ยึดถือเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเรามันก็ไม่หายตัวได้เพราะว่ากายแต่ตายกายแต่ตายแต่กายเนื้อ แต่มัน ไปยึดเอายังยึดถือว่าไอ้ร่างกายเราขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราคือมีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้า แม้แต่ขันธ์ห้าดับแล้วมันยังบอกว่ามีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้ามันก็เอาตัวเราเนี่ยออกจากขันธ์ห้าไปกลายไปเป็นกายโปร่งแสง เราไม่เข้าใจว่าเราเป็นรู้ที่ตัวตนไม่มี มีหน้าที่รู้อะไรกับรู้ขันธ์ห้านี่แหละแล้วไม่ยึดขันธ์ห้า มันทำหน้าที่ต่างกัน อันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ เข้าใจ